สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ฝันเมื่อคืนนะครับ มื้อเช้าก็เลยโทรไปสั่งลอตเตอรี่กับเจ๊ลอตเตอรี่ไว้นะครับ ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม มีเอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับ ว่าโทรหาแม่ศรีสะเกษหรือยังนะครับ โทรแล้วนะครับ แม่เพิ่นว่าเดี๋ยวจังรอฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ว่าแม่เพิ่นจะตีเลขให้ตัวใดนะครับ แล้วก็รอเลขแม่พร้อม เพิ่นว่าจะมาตรงกันบ่นะครับท่านผู้ชม เอา งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ ว่าจะถามมื้ออื่นเช้า พี่น้อง ย่านบ่ทันเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นนะครับ เพิ่นจะไปขายลอตเตอรี่ตลาดนะครับ ตอนเช้านะครับ เพิ่นเพิ่งมาตอนแลงครับ เจ๊เพิ่นเลยว่านี่ละ มาเอาตอนเย็นนี่ละนะครับผม เพราะว่ามื้ออื่นเช้าอาจจะบ่ทันเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าบ่าวเฒ่างวดนี้สั่งลอตเตอรี่ตัวใดแน่นะครับ หลังจากฝันเมื่อคืนนี่แหละครับท่านผู้ชม ก็เลยโทรให้เพิ่นเก็บลอตเตอรี่ไว้ให้นะครับเนาะ เอาเข้าไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นำกันครับ เอาครับ ตอนเช้าย่านบ่ทัน เอาไปเบิ่งข้างในนำกันท่านผู้ชม จังแจ้ง
ตามบ่าวเฒ่าเข้าไป
เอานั่นแหละครับผม เอาบ่เปิดก็ได้จังบ่ปิวเจ๊
นั่งเว้ากัน
เอาสวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ โอ้ เห็นโซฟาในโซฟาสีงามพี่น้อง โซฟาสีนี่
เอาถืกบ่แพงกะแดงไว้ก่อน เจ๊ลอตเตอรี่มักสีแดง ลอตเตอรี่เป็นยังสีแดง
เออ ควรนะ
แต่ว่าก็บ่ปานใดเด้อ เพราะว่าสิเข้าไปอาบน้ำ
ได้บ่ลอตเตอรี่
ได้ตัวเนาะ โทรฟ้าวๆ เนาะ
โทรสั่งมื้อเช้าหน่อยพี่น้อง
มื้อเช้านี่แหม
ว่าเหลือ คันบ่พอก็หามาให้นำในเด้อตัวนี้นะครับ
คือมาค่ำแท้มื้อนี้
ค่ะ อันไปนั่งตลาด
จ้ะ
ก็เลยค่ำ
เดี๋ยวก็จะมีเอาเพิ่มอยู่เด้ หามีในนี่ หาเอาเพิ่ม
แม่นบ่
นะครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งนำกันว่าตัวใด
อันนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นอันนี้เอาเบิดนั่นล่ะ โอ้ยอีหยัง
เรียกว่าคันเจ๊บ่มีก็หามาให้นำในเด้อ โทรสั่งเพิ่นมื้อเช้านี่แหละครับท่านผู้ชม
ปกติสิทางหลังคอด มื้อเช้าละโทร เจ๊มีตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้นี่บ่ ก็เลยจัดไว้ให้เพิ่น แต่ว่ามันเพิ่นมีพอดี
จ้ะ
เบิ่งแหน่ ปานผู้เฒ่าเก่า
เอานี่ครับ แผงลอตเตอรี่ของเจ๊เพิ่นครับ เลขเพิ่นหัวตะมาครับ เลขเพิ่นมาวันที่ 8 ที่ 9 นี่ครับ เลขเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นมาซาครับ
โทรสั่งมื้อเช้านี่
เอาอันนี้บ่ได้สั่งเด้
อุ้ย
สั่งไว้อยู่บ่
อันบ่าวเฒ่าว่าอันละสูตร
อ๋อ เอาไว้อย่างละชุดหนึ่งบ่
แต่ว่าให้เป็นสูตร
อ๋อ อย่างละชุดเออ
แม่นบ่คะ
แม่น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 
มื้ออัน
มื้อเช้านี่บอกเพิ่นไว้อยู่ เอาตัวนี้ไว้
อันนี้ได้ดังใจนี่
อ๋อ อันนี้ 697 จ้า อันนี้ได้สั่งไว้นำ อันนี้ ไอ้เลขปู่อยู่ป่าช้าพี่น้อง 697
โอ้ ได้ นะครับ สามตัวเลย
เออ ได้ 697 เพิ่นว่ามี 697 แต่ว่าอันนี้ที่โทรสั่งเจมี
อันนี้ นี่ อันที่ว่าบ่าวเฒ่าว่าเอาเสริม
อ๋อ
อันละชุด
อันละชุด เอาติดไว้
เก้า
95 59 อันนี้กันไว้ เอานี่ท่านผู้ชม ตัวที่บ่าวเฒ่าสั่งเจเพิ่นก็คือ มีตัวใดในเจที่ผมสั่ง
7227 7337 แค่นี้ค่ะ
7227 7337
ค่ะ
ได้อย่างละจักใบ ได้อย่างละห้า
ค่ะ
เอาได้อยู่พี่น้อง เจเพิ่นหามาให้ได้อยู่ 72
เพิ่นสั่งแบบว่า
ทั้งพี่
บ่าวเฒ่าสั่งสวยๆ เนาะ
มื้อเช้าเนี่ยแหละครับ หลังจากไอ้ลงไอ้เลขความฝันนั่นแหละ ก็เลยโทรไปหาเจเพิ่นอยู่ตลาด
ค่ะ
ให้มีตัวนี้เอาไว้ให้ในเด้อ
ปกติเราสิสั่งหลังหวยออกเนาะ บัดนี้เราเดี๋ยวโทรตอนเช้าเลย
อันนี้
นั่งอยู่ตลาดอยู่
ถ่าเลขฝันไหมพี่น้อง ครับ ถ่าเลขฝันก็เลยเพิ่งได้สั่งเจเพิ่น อันนี้ 72 นี่ 72 อันนี้ 73 บางสีตัวเจ อ๋อ
อันนี้ 27 นะ เนี่ย
อ๋อ
ตั้งร่มก่อน
อันนี้ 72 27 อย่างละห้าใบ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่
บอกซ่าเด้ คันทุกที่บ่าวเฒ่าเพิ่นก็บอก ก็เลยได้อย่างละส่ำนี่ล่ะค่ะ
รอไหมครับ รอจังว่ารอฝันกับของจังได้สั่งเพิ่นมื้อเช้านี่ ใครตัวเพิ่นหามาให้ได้
ได้เท่านี้ล่ะค่ะ เพราะว่า
72 27
อันนี้ 37 จ้ะ
73 37 นี่ครับ จ้ะ ได้อย่างละห้าใบ นี่ท่านผู้ชม อันนี้คือเอามาไว้ติดไว้ซื้อ 5995 เลขเคยซื้อประจำก็เลยสั่งเจเพิ่น ผมเอาแค่นี้วันนี้
ค่ะ
แล้วก็เลขนี้เลขปู่อยู่ป่าช้า
ค่ะ
เนาะครับ
ค่ะ
697 นะ เลขปู่ 578 ก็สั่งเจเพิ่นอยู่ว่า 732 เจเพิ่นบ่มี แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ได้อยู่ท่านผู้ชม ได้หลายใบ 732 เดี๋ยวจัง
อันนี้ 723 ตัวกลับของเจ
เพิ่นมีแต่ 723
ค่ะ
นะครับเนาะ เอา นี่ครับ มีนี่บ่
ตัวใดคะ
นะครับ นี่เลขพี่น้อง เบิ่งเลขความฝันบ่าวเฒ่าเนาะครับ ฝันว่าพระสองรูปเนาะครับ เพิ่นมาเฮียน เพิ่นว่าดีใจกับบ่าวเฒ่าได้โชคใหญ่ว่าซั่น เพิ่นเอาของดีมาให้เนาะครับ ผู้หนึ่งเอาเหรียญให้สองเหรียญสีเขียวมรกต ผู้หนึ่งเอาให้สามเหรียญ ผู้เฒ่าเอาให้สามเหรียญ
เหรียญกลมๆ
เหรียญกลมๆ เป็นสีทับทิมพลอยนะครับ เพิ่นว่า
จักเหรียญค่ะ
ทั้งหมดเป็นห้าเหรียญ ทั้งลางคนเอฟซีว่า 50 เด้อบ่าวเฒ่า แม่น เลขเจ้านะว่าซั่น เอาผู้ใดมักก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ 50 เนาะ แต่ว่าเพิ่นเอฟซีเพิ่นว่า 832 บ่าวเฒ่าอย่าลืมเด้อว่าซั่น
832
ผู้เพิ่นว่า 832
อุ้ย บ่าวเฒ่า เป๊ะ
อุ้ย
เอา คือว่ามี
เป๊ะเลยบาดเนี่ย
คือมาเป๊ะแท้ละ เอา 832 ได้อีหลีพี่น้อง ได้ก็เอา เอาตัวนี้ผมจะเอา 8228 อีกเจ๊
นั่นดิ 82
มีบ่ล่ะ
782 นั่นดิ นั่นดิ
ตัวไหน
บ่ นี่แม่ทางใต้เด้อ นั่นแหละ
โอ้
เจ็ด
เอาเป็นชุดบ่
จ้ะ
782
พุ่น 182 พุ่น
ใส่
นั่นดิ
เป็นชุด
นั่นดิ 182 ไหม นั่นดิ นั่น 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 อยู่เทิงๆ น่ะ แผงเทิงๆ น่ะ
บ่าวเฒ่าอยู่บ่แบบปีก
เอา อันนี้ 8228
นั่นแหม นั่นแหม 82
ถามบ่าวเฒ่า
ใส่ ใส่เจ๊
นั่นแหม 182 ไหม เออ นั่น
แบบปีกมีจักใบ
สาม อย่างละห้า
จ้ะ
อันนี้สาม แกะออกให้นะเจ๊
28 เดี๋ยวไปแต่งแบบนี้
โอ้ เหมาหมดเลยบัดเนี่ย
เอา
2882
นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าตัวนั้นได้เป๊ะ 528 728 728 อุ้ย ตัวกลับก็มีตัวบ่าวเฒ่า
เอานี่ไอ้
นี่ 728
นี่ค่ะ
อันนี้คือเป็น 28 28 ได้ห้าใบ
อันนี้ก็ห้า
82 ก็ห้าใบ เอาท่านผู้ชมกับทั้งหมด 10 นะครับ 10 20 30 70 เกือบ 40 ใบตัวนี้ <laughs> เอา นะครับเนาะ นี่ครับ ลุ้นรางวัลเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าปู่ ในความฝันเนาะครับ เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าได้รางวัลใหญ่ว่าซั่น
อุ้ย
แต่ว่าเพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่าเจ้าจะได้โชคใหญ่อีกเด้อว่าซั่น เอานี่พี่น้องมี 2772 อย่างละห้าใบ 7337 อย่างละห้าใบ แล้วก็ 2882 อย่างละห้าใบ แล้วก็เลขนี่ เลข 5995 นี่เป็นเลข
ขาดบ่ได้
ที่ซื้อไว้ก็เลยติดไว้พี่น้องนะครับ เอฟซียังว่าเลข 05 กับเลข 95 นี่เลขบ่าวเฒ่าเด้อว่าซั่น อย่าถิ่ม <laughs> อันนี้ 697 นี่เลขปู่ เลขปู่อยู่ป่าช้านะครับ แล้วก็เลข 732 เจเพิ่นบ่มีนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าไปหาซื้อได้หลายใบแล้ว เลขปู่ 578 นะครับ เพิ่นว่าเป็นเลขงวดที่แล้วนี่เขาเจ้าได้มา 478 ตรงๆ
อุ้ย ปาด
หามันถูกรางวัลใหญ่พี่น้อง
แม่นค่ะ แม่น
แต่ว่าเขาเจ้าก็รอนี่เด้ รอแม่ศรีสะเกษตีความฝัน เอ้า จากนครพนม ยังทันได้มาเนาะ
ยังค่ะ
ยังทันได้มา
วันนี้วันที่ไหน ที่ 9
ที่ 9
ประมาณ 11 12
11 12 12
ก่อนหวยออก 3 วันทุกครั้ง
เอาประมาณนั้นพี่น้องนะครับเนาะ อันนี้ก็มาเบิ่งบ่าวเฒ่าเหมาลอตเตอรี่ เอาเจยับยกขึ้นนะ จะได้ใส่นี่ท่านผู้ชม นะครับเนาะ เอาลงครับท่านผู้ชม <laughs> แผงของเจเพิ่นนะครับ ทั้งหมด หา อันนี้อย่างละห้านะเจ๊เนาะ
ค่ะ
2882 อย่างละห้าใบ 10 3773 อย่างละห้าใบ เป็น 10 เป็น 20 2772 อย่างละห้าใบ เป็น 30
38
10 20 30 แล้วก็นี่ 2 4 6 8 38 ใบ
ค่ะ
เนาะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ค่ะ
อันนี้ โอ้ อันนี้เลขปู่อยู่ป่าช้า
เนาะ
เอาผู้ใดเลขบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ นี่ครับ เลขบ่าวเฒ่าวิ่ง 7 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 7 นะครับ 725 เด่นนี่เลย 725 ฝันเห็นพระสองรูป เพิ่นเอาเหรียญใส่มือ เพิ่นว่ายื่นมือมาจังซี่แหม มือเป็นห้า แต่ว่าเอฟซีบางคนเขาจะว่าบ่ต้องตีมือเด้อ เขาจะว่าตี 72 82 แต่ว่าเขาจะตีพระเป็น 8 เด้ 82
พระเป็น 8 พระเป็น 8
นะครับ ใจอยากจะเอานี่พร้อมหมดเลยพี่น้อง
เหรียญสองเหรียญ
ใจอยากเอา 75 85 83 นำ แต่ว่ามันหลายแล้ว
แต่ว่าอย่าลืมคำว่าเหรียญเด้อ
เหรียญกลม
กันศูนย์ไว้เด้อ ก็บ่แม่นว่าเดี๋ยวสิว่าเจ๊ลอตเตอรี่กับบ่าวเฒ่ามีแต่ศูนย์อีก
มามักแต่ศูนย์ เจ๊เพิ่นก็มักศูนย์อีกแล้วนี่ เบิ่งตามลักษณะนี่
แม่น
มัก 50 เนาะ คันเฮาถิ่มมันพันจะ
ถ้าสิตีก็ 50 20
30 เขาจะว่ามี 20
ค่ะ
30 50
30 ก็คือเลขกระแสเขาตัว เลขกระแส 30
เลขกระแสมึงเลยเนาะ
เขาอยู่ดิ
เอาท่านผู้ชม
เขาก็แปลเอาตามความฝันบ่าวเฒ่าผู้หมานเนาะ
แม่นจ้ะแม่
ผู้มันเว้าบ่ได้ดิ ผู้
เดี๋ยวจังรอ
ตีก็ได้เนาะ
รอแม่ศรีสะเกษตีให้ท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นมาถ่ายเลขเพิ่นมาพร้อมเนาะครับผม
แม่น
เอาลอตเตอรี่ไปวางไปข้างนะครับ หาได้เห็นหน้าปกงามๆ เอาเจหันมาทางพี่ เจเจ้าหันมาทางพี่
เจก็ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่
เจเอาหันหน้ามาดีๆ
เจหัวกับเข้าบ้าน
นั่งขึ้นเมื่อกี้ละเจ เออ เอา นั่งแบบ นี่ท่านผู้ชม <laughs> เอาปิว เอาพี่น้อง นี่แหละครับ ลอตเตอรี่ปิวแล้ว เอาทั้งหมดก็มี 2772 3773 8228 ปิวพี่น้องว่าเป็นหยัง
ปิว
นะครับ ทั้งหมด 38 ใบ
จ้า
อันนี้ครับ ซื้อจากนี่แหละ
ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ
นี่แหละครับผม
รวยๆ
เพื่อได้รางวัลใหญ่นะครับเนาะ 38 ใบ
ค่ะ
นะครับผม เลขบ่าวเฒ่าแคปหน้าจอ
ค่ะ
เอาขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม
มันๆ เฮงๆ ค่ะ บ่าวเฒ่า
สวัสดีครับ
จ้า